ลายพื้นที่นะคะก็มีการเข้าไปให้พี่น้องประชาชนนะคะได้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยานะคะหลายๆพื้นที่ด้วยกันค่ะตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 ครัวเรือนละ 9,000 บาทนั้นนะคะ ก็แต่ละพื้นที่นะคะก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนค่ะ เตรียมข้อมูลนะคะให้ครบถ้วนค่ะทั้งหลักฐานบัตรประชาชนทะเบียนบ้านบ้านที่เกิดอุทกภัยนะคะแล้วก็ถ่ายภาพทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยนอกจากนั้นนะคะก็คือสำเนาบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชนค่ะเพื่อไปลงทะเบียนขอความช่วยเหลือตามมติคณะรัฐมนตรีครัวเรือนละ 9,000 บาทนั่นเองค่ะซึ่งการดำเนินการก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะแต่ละพื้นที่ก็จะมีการบริหารจัดการที่แตกต่างกันค่ะซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวสารนะคะทั้งทางด้านอบต.ในพื้นที่เทศบาลในพื้นที่ที่คุณผู้ชมนะคะประสบเหตุอยู่และอย่างที่ท่านรองเลขาธิการสอบต.ได้พูดถึงว่าพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเท่านั้นที่จะได้รับการเยียวยาซึ่งก็จะต้องนำหลักฐานให้ครบถ้วนเข้าไปยังจุดที่ให้บริการนั่นเองนะคะเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็จะมีการบริการที่แตกต่างกันไปส่วนในพื้นที่จังหวัดยะลาคุณผู้ชมก็สามารถมาได้นะคะในจุดที่ทางเทศบาลจัดให้ค่ะเพราะว่าเมื่อวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการรับลงทะเบียนไปที่เรียบร้อยแล้ว 1 ชุดชุดต่อไปนะคะก็คือวันนี้ค่ะวันที่ 12 ไปจนถึงวันที่ 16 ธันวาคมก็จะมีการเปิดรับลงทะเบียนอีกเช่นเดียวกันเน้นย้ำคุณผู้ชมว่าจะต้องมีหลักฐานให้ครบถ้วนแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการค่ะและสำหรับใครที่ไม่สามารถกรอกข้อมูลได้ก็จะมีเจ้าหน้าที่กรอกข้อมูลให้เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จนะคะก็จะมีใบยืนยันการลงทะเบียนให้กับคุณผู้ชมกลับไปด้วยนั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ก็จะลงไปติดตามหลังจากที่มีการปิดการลงทะเบียนจะลงไปติดตามนะคะดูว่าสถานการณ์ในพื้นที่ของท่านที่ท่านได้ยื่นเนี่ยเป็นอย่างไรจริงหรือไม่และก็จะมีการประชุมคณะกรรมการหลังจากนั้นก็จะมีการเบิกจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ